สวัสดีค่ะ วันนี้ยายตาไปเจอป่าบุกอีกป่าหนึ่งนะคะ ก็เลยนึกได้ว่าพวกเราหลายๆคนอาจจะไม่รู้จักบุกและก็ไม่รู้จักสรรพคุณของเขาย่าก็เลยจะนำเอาต้นบุกมาให้รู้จักกันเลยนะคะ เราไปรู้จักกับต้นบุกเลยนะคะ ต้นบุกจะถือว่าเป็นพืชล้มลุกนะคะ มีอายุหลายปี ลำต้นจะแทงขึ้นมาจากหัวใต้ดินนะ มีลำต้นสูงประมาณ 50-150 เซนติเมตรนะคะ หัวใต้ดินมีขนาดใหญ่กลมแบนเล็กน้อย ผิวสีน้ำตาลเข้มหรือว่าสีดำ ลำต้นก็จะกลมใหญ่เปลือกต้นจะเป็นสีเขียวนะ บุกก็จะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ แถวอีสานก็นิยมเอาบุกเนี่ยมาแกง คือเอาลำต้นของเขามาแกงนะคะ แล้วก็นำเอาหัวมารับประทานได้ด้วยนะ บุกในเมืองไทยนี่มีหลายสายพันธุ์นะคะ ขึ้นอยู่ในภาคต่างๆของประเทศไทยนะ ฉะนั้นในการบริโภคบุกนี้ก็จะมีหลายวิธี มีหลายพันธุ์ แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ตามประโยชน์ที่เราใช้นะคะ ก็จะมีใช้ในการอุตสาหกรรม ก็เพื่อที่จะทำเป็นผงวุ้นบุกนะคะ ซึ่งในผงวุ้นบุกนี้ก็จะมีสารกลูโคแมนแนนนะคะ ก็จะใช้บุกเนื้อทรายนะ ถ้าเป็นอุตสาหกรรมแป้ง อย่างเช่นแป้งเท้ายายม่อมอย่างเงี้ย จะก็ใช้บุกโคราชหรือว่าบุกด่างนะคะ แต่ในบุกนี้เราจะใช้ต้นอ่อนนะคะ มาเป็นอาหารส่วนมากจะเป็นบุกอยุธยา บุกคางคกเขียว หรือว่าบุกคางคกขาวนะคะ ถ้าปลูกเพื่อการค้าก็จะใช้บุกไข่ หรือที่เราเรียกกันว่าเป็นบุกเนื้อทรายนะคะ ในเนื้อบุกเนี่ยจะมีสารกลูโคแมนแนนอยู่มากนะคะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยจะช่วยควบคุมน้ำหนัก ช่วยลดไขมันอุดตันในเส้นเลือดนะคะ เพราะว่าสารวุ้นในกลูโคแมนแนนเนี่ยจะช่วยดูดซึมไขมันและก็คอเลสเตอรอลนะในร่างกายของเราให้น้อยลงนะ แล้วก็ยังมีพวกสารคอเลสเตอรอลที่เกาะตามเส้นเลือดนะลดลงไปด้วยนะ สารกลูโคแมนแนนนี้จะไปดูดซับโมเลกุลของน้ำตาลกลูโคสนะคะ แล้วก็ให้เกาะเป็นโมเลกุลที่ขนาดใหญ่ขึ้นมานะ ลำไส้ก็จะย่อยไม่ได้ เมื่อย่อยไม่ได้ก็จะถูกขับออกนอกร่างกาย ก็จะช่วยให้ลดการเกิดมะเร็งในลำไส้ ช่วยยับยั้งป้องกันแบคทีเรีย ไวรัสในลำไส้ด้วยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังช่วยลดความเข้มข้นของกรดและด่างจากเศษอุจจาระนะให้เจือจางลงไป ทำให้ลดอัตราการเสี่ยงต่อโรคมะเร็งในลำไส้ลงไปด้วยนะ ในหัวบุกจะมีสารกลูโคแมนแนน ซึ่งเป็นพวกโพลีแซคคาไรด์นะคะ มีคุณสมบัติคล้ายๆกับเพคตินในยาสมุนไพรนะ สรรพคุณของบุก สามารถใช้แก้พิษงู แผลไฟไหม้น้ำร้อนลวก หรือว่าลดน้ำตาลในเลือด รักษาโรคเบาหวานนะคะ ส่วนในทางอุตสาหกรรมก็จะใช้แปรรูปเป็นบุกแผ่นนะคะ บุกแห้งแผ่นนะ หรือว่าผงวุ้นบุก หรือว่าผงวุ้นกลูโคแมนแนนนะคะ ซึ่งพวกนี้ก็จะนำไปผสมในอาหารหรือว่าผลิตภัณฑ์อาหารเสริมนะคะ ส่วนพิษของบุกก็จะพบอยู่ที่น้ำยางอยู่ในหัวใบแล้วก็ลำต้นนะคะ จะมีสารแคลเซียมออกซาเลตนะ ซึ่งสัมผัสแล้วจะมีอาการระคายเคืองหรือว่าคันได้นะ ฉะนั้นผู้ที่มีอาการตับม้ามหรือว่าระบบทางเดินอาหารควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานบุกนะคะ เพราะว่าเป็นยาที่มีรสเผ็ดแล้วก็เป็นยาร้อนนะคะ เราก็ควรจะหลีกเลี่ยงการรับประทานเสียนะคะ วันนี้ย่าก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ